พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยว
คือในเดือนตุลาคมถือว่าเป็นเดือนที่ออกพรรษานะคะสำหรับเดือนออกพรรษาเนี่ยจะเป็นเดือนที่เกิดการเดินทางโดยเฉพาะตลาดในประเทศอย่างคึกคักแค่งานสุราษฎร์จังหวัดเดียวเราคาดว่าในงานชักพระนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้เข้าไปเติมเต็มงานชักพระที่สุราษฎร์ธานีโดยททท.ได้จัดเป็นน้ำพุดนตรีนะคะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะการแสดงน้ำพุดนตรีจะแบ่งเป็นรอบๆนะคะที่สะพานนฤทธิ์นะคะจะมีตั้งแต่ตอนสองทุ่มนะคะอยากให้ทุกท่านเมื่อไปเที่ยวงานชักพระแล้วแวะเวียนไปดูน้ำพุดนตรีด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะงานชักพระตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาถึงสามพฤศจิกามีกิจกรรมที่มีความแตกต่างในแต่ละวันค่ะอยากเชิญชวนทุกท่านไปค่ะสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ call center หนึ่งหกเจ็ดสอง ค่ะ
พี่น้องอย่าพลาดมาเที่ยวสุราษฎร์ธานี งานของดีๆประเพณีชักพระมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องเรามาไหว้พระนะครับรอยวัดมาเที่ยวเมืองรอยเกาะเลาะคลองรอยไส้ไหว้พระรอยวัดมาสจันวันเดียววันเดียวไหว้พระได้เป็นรอยรอยวัดครับนี่ครับนี่งานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่น้องอย่าลืมนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึงวันที่สามพฤศจิกายนนะครับโดยเฉพาะไฮไลท์ครับพี่น้องพลาดไม่ได้คือคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับมีการเฉลิมฉลองทั่วมุมเมืองพี่น้องคุ้มผ้าป่านับเป็นพันๆคุ้มครับที่มีการจัดคุ้มผ้าป่าหน้าบ้านครับพี่น้องน่าสนใจขนาดไหนและเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับพี่น้องมีภาพพุทธประวัติที่ประปนาสวยงามจริงถ้วยพระราชทานครับพี่น้องชาวตรูนะครับของวันที่สามสิบตุลาคมกับพวกโมกเลยพี่น้องกับทำบุญนะครับกับเรือพนมพระที่เราชักพระกันมานะครับ รอยว่าวัดครับพี่น้องทางทางบกทางน้ำพี่น้องอย่าพลาดและอย่างชมการแข่งขันเรือยาวครับพี่น้องกลางคืนมีนำผู้ดนตรีครับมีการประดับประดาเรือพระทางน้ำครับอย่าลืมอย่าพลาดงานชักพระสุราษฎร์ธานีนี่นี่นี่
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ จ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง